มองไปไกลที่ดวงดาวสุดขอบฟ้าไกล อยากจะไป ให้ถึงครึ่งทางแสงเธอ ดวงดาราเหมือนไม่มีวันจะพบเจอ อยากให้เธอส่องแสงลงมาพื้นดิน มองจันทราเมื่อเวลามันกลบแสงดาว กลัวทุกคราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหิน กลัวดวงดาวไม่ทอแสงลงกระทบดิน และก้อนหินอย่างฉันคงไม่สวยงาม อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดาราส่องแสงฉันดูสดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ ขาดเธอไป ตัวฉันคงหมดสิ้นกัน มองจันทราเมื่อเวลามันกลบแสงดาว กลัวทุกคราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหิน กลัวดวงดาวไม่ทอแสงลงกระทบดิน และก้อนหินอย่างฉันคงไม่สวย งาม อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดาราส่องแสงฉันดูสดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ ขาดเธอไป ตัวฉันคงหมดสิ้นกัน
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ภาควิชาปรสิตวิทยา และก็ศิษย์เก่าทั้งที่มหาวิทยาลัยมหิดล และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดงานฉลองอายุครบ 6 รอบของศาสตราจารย์ ดร.วันเพ็ญ ชัยคำภา อาจารย์ที่เคารพรักยิ่งของเราในวันนี้ ผมได้พบกับท่านอาจารย์ตั้งแต่ปี 2519 ที่คณะเวชศาสตร์เขตร้อน สิ่งที่ประทับใจที่จำได้ก็คือท่านอาจารย์จบปริญญาเอกจากออสเตรเลีย เป็นคนสวย คนเก่ง มีคุณธรรม มีความมุ่งมั่นในการทำงาน จึงได้รับตำแหน่งวิชาการสูงสุด เคยเป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นนักวิจัยดีเด่น ได้รับรางวัลวิจัย มีผู้ร่วมงานและลูกศิษย์ทุกระดับจำนวนมาก ในวาระที่ท่านอาจารย์ได้มีอายุครบ6รอบในปีนี้ ผมใคร่ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านอาจารย์ที่เคารพรักยิ่ง ประสบแต่ความสุข มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราตลอดไปครับ
กราบเรียนท่านอาจารย์วันเพ็ญที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ เนื่องในโอกาสงานมุทิตาจิตครบ 6 รอบของท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.วันเพ็ญชัยคำภา ภาควิชาปรสิตวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลจึงได้ร่วมกับศิษย์เก่าคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดล และศิษย์เก่าโครงการบัณฑิตศึกษาคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตจัดงานขึ้นในวันนี้ พวกเราทุกคนต่างมีความรู้สึกที่ตรงกันว่าความรักและความเมตตาของท่านอาจารย์วันเพ็ญที่มีต่อพวกเรานั้นมากมายมหาศาลนะคะ ท่านเป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูสูงมาก ท่านมีความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ได้อย่างลึกซึ้ง เป็นขั้นเป็นตอนและเข้าใจได้ง่ายมาก ท่านมีความปรารถนาดีและมีความเมตตาสูง ดูแลช่วยเหลือสนับสนุนลูกศิษย์เหมือนลูกเลย ท่านอาจารย์วันเพ็ญนี้ยังเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท อดทน เสียสละ มีความสามารถและความเชี่ยวชาญสูงมาก ในการทำวิจัยและสร้างนวัตกรรม โดยเฉพาะงานด้านโรคติดเชื้อและปรสิตวิทยา ท่านอาจารย์มีผลงานวิจัยเกือบ 200 เรื่องนะคะ ได้ขอจดสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตรจำนวน 22 เรื่อง และมีทรัพย์สินทางปัญญาอื่นๆ ไม่ต่ำกว่า 30 เรื่องเลยค่ะ ท่านอาจารย์ยังเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในประเทศและต่างประเทศถึง 62 ชุด ซึ่งจากผลงานที่มากมายอันทรงคุณค่าของท่านอาจารย์นะคะ ก็เลยทำให้อาจารย์ได้รับรางวัลและเกียรติยศต่างๆ ทั้งด้านความเป็นครู ด้านการวิจัย ด้านการประดิษฐ์ และด้านต่างๆ ถึง 32 รางวัล ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ ได้รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยา สาขาวิทยาศาสตร์ ประจำปี 2553 ค่ะ คงจะไม่เกินไปนะคะ ที่จะกล่าวว่าท่านอาจารย์วันเพ็ญเป็นปรมาจารย์ด้านปรสิตและโรคติดเชื้อ ท่านเป็นพลังทางปัญญา และเป็นแหล่งขุมทรัพย์ของความรู้ของแผ่นดินอย่างแท้จริงค่ะ จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะคะ ว่าวันนี้เหล่าศิษย์ทั้งหลายเนี่ยร่วมกับภาควิชาปรสิตวิทยา จึงอยากแสดงความกตัญญูต่อความรักความเมตตาที่ท่านอาจารย์ได้มีให้ ด้วยการพร้อมใจจัดงานมุทิตาจิตครบ 6 รอบของท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.วันเพ็ญชัยคำภา ในโอกาสนี้ดิฉันขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โปรดคุ้มครองปกปักรักษาท่านอาจารย์วันเพ็ญและครอบครัว ให้มีความสุข สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง เปี่ยมด้วยพลังกายและพลังใจตลอดไปค่ะ